วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วันนี้ ก็พอดีเป็นช่วง วันที่เราเก็บ เรียบเรียงวัตถุมงคลที่ บนร้านใหม่
ต้องบอกเลยวัตถุมงคลเนี่ย
ดวงดีโคตรเพราะว่าเจอ
รื้อมาจากโต๊ะอาจารย์แขก
<laughs> พอเป็นวัตถุมงคลที่เก่ามากแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ตั้งแต่สำนักเก่าเลย สำนักแรกก็คือสำนักที่เมืองทองธานี C2 ตึก C2 เลยนะ
โอ้นั่นแรกเลยนะ
อันนั้นคือที่แรกเลย
โอ้โห
แห่งการที่เราขึ้นมาอยู่กรุงเทพก็นั่นคือครั้งแรก
ครับ
วัตถุมงคลที่สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี51มั้ง
51
ปี51ตอนนี้ปี 5 59 8 ปี
59 8 ปี
อันนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินชิ้นแรก
เจ้าน้ำเงิน
เป็นวัตถุมงคลที่ใช้เจ้าน้ำเงินสร้างชิ้นแรก
อันนี้คือเนื้อเจ้าน้ำเงินเลยอาจารย์
อันนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินล้วนๆเลยชิ้นแรก เราจะเห็นว่าบางองค์เป็นสีดำบางองค์เป็นสีขาว
เจ้าน้ำ
เหตุผลก็คือที่สีขาวเนี่ยเกิดมาจากว่าพอเราตั้งเอาไว้ โดนอากาศเขาก็จะค่อยๆกลับมา
อ๋อมันจะกลับ
ค่อยๆกลับมาส่วนองค์ที่เป็นสีดำคือหล่อยังไงก็เป็นแบบนั้นเลย
อ๋อคือเก็บอย่างไม่โดนอากาศ
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยอันนี้นี่เป็นพระศิวลี
สีวลี
เป็นพระศิวลี ศิวลีโภคทรัพย์ของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี
อืม
อันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลที่ไฮไลท์มากนะเพราะสร้างแค่49องค์เอง เพราะว่าที่ก้นเนี่ยอุดผง ดวงแก้วพระศิวลี
ดวงแก้วพระศิวลี
ก็เรียกผงดวงแก้วพระศิวลี
ครับ
แล้วก็ยังมีผงหลวงปู่ทวดปี2497
ผงเก่า
มีแร่หลวงปู่ทวดปี2497คือช่วงนั้นมีชนวนมวลสารอะไรที่เป็นทีเด็ดเอามาอุดหมดเลยเพราะฉะนั้น ก็จะมีคนแค่45คนเท่านั้น ที่จะได้พระศิวลีโภคทรัพย์รับทรัพย์รุ่นแรกของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเนื้อโลหะเจ้าน้ำเงินบริสุทธิ์ด้วยนะก็คือเป็นเนื้อโลหะเจ้าน้ำเงินที่ไม่ผสมอะไรเลย
ครับ ไม่ผสมเลย
ใช่เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินล้วนๆที่ไม่ผสมอะไรเลย
อือหือ
และเป็นวัตถุมงคลเพียงชิ้นเดียวนะที่สร้างจากเนื้อเจ้าน้ำเงินล้วน
อืม
คุณวิเศษของเนื้อโลหะเจ้าน้ำเงินก็คือเกี่ยวกับเรื่องพกติดตัวนี่เงินทองโชคลาภ
ครับ
โดยตรงเลย
ครับ
อันดับที่สองก็คือเสริมเรื่องอำนาจวาสนา
ครับ
ดาวหนุนดวง ระดับที่สามเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องบริวาร ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของคนเป็นส่วนมากคือเรื่องบริวารให้โทษ
อืม ครับ
ลูกน้องมีแต่เรื่องลูกน้องสร้างเรื่องลูกน้องทำอะไรไม่ถูกใจตัวเราเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อโลหะจ้าน้ำเงินล้วนที่ โคตรของความหายากเพราะสร้างแค่49เอง
ผมถามเลยอาจารย์พระศิวลีเนี่ยแตกต่างกับพระศิวลีขี่แพะยังไงอาจารย์
อันนี้มันเป็นวิชาสายใต้
อันนี้สายใต้
เป็นวิชาสายใต้สร้างโดยเนื้อโลหะจ้าน้ำเงิน
อืม
สิวลีขี่แพะเป็นวิชาของสายไทยใหญ่
อืม
สังเกตดูเราจะชอบอะไรที่เป็นโชคลาภ
อืม
ศิวลีเนี่ยเป็นเทพแห่งโชคลาภเป็นอรหันต์แห่งโชคลาภอยู่แล้ว
ครับ
ครูบาอาจารย์ทุกรุ่นทุกยุคสมัยก็สร้างศิวลีถ้าเรื่องโชคลาภ
ครับ
ไม่มีอะไรชนะศิวลีแต่พอเป็นไทยใหญ่ปุ๊บศิวลีขี่แพะไงเพิ่มแพะเข้ามาไม่แพ้
ครับ อืม เพิ่มแผ่อ๋อ
เทพโชคลาภความไม่แพ้แล้วก็หลายคนถามว่าแล้วพุทธคุณอันไหนดีกว่ากันบอกเลยไม่มันไม่มีอะไรไปวัดได้มันอยู่ที่เราชอบ ว่าเราจะชอบศิวลีขี่แพะหรือศิวลีสายใต้อันนี้
อืม
แต่อันนี้เป็นศิวลีปางเดินธุดงค์สายใต้คือเดินเข้าป่าที่ว่าไม่มีที่ ไม่มีใครใส่อาหาร แต
ไม่มีใครใส่อาหาร
่ เอาพระศิวลีไปก็คือ ของกินล้นหลามเลย
อื
มีแต่คนมาทำบุญตักบาตรใส่บาตรเขาก็เลยเชื่อว่าพระศิวลีเนี่ย
ม
เป็นเลิศแห่งเรื่องลาภสักการะเงินทอง
แต่อันนี้คือเนื้อเจ้าน้ำเงินเนื้อแรก
บริสุทธิ์เลยอุดด้วยผง
บริสุทธิ์เลย
ดวงแก้วพระศิวลีผสมหลวงพ่อทวด2497แล้วก็มีแร่หลวงพ่อทวดปี2497มีแร่เหล็กไหลยุคนู้นอ่ะ
อืม มีแร่เหล็กไหลด้วย
มีใส่แร่เหล็กไหลประมาณ 5-6 อย่างใส่ลงไป
อืม
อุดที่ตูดนะแต่ใครได้ไปเนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์ตรงที่
โอที่ตูด
มันสร้างน้อยมาก
มีแค่หนึ่งใน 49องค์
มันอยู่ในหนึ่งของคอลเลกชันเนื้อจ้าน้ำเงิน
หนึ่งในคอลเลกชัน
ใช่ก็คือเนื้อโลหะสังเกตดูเราทำเนื้อเราจะไม่สร้างเนื้อเงินบริสุทธิ์
อืมใช่
ส่วนใหญ่เราจะทำแต่เนื้อเจ้าน้ำเงินเพราะเนื้อเงินมันไม่มีอะไร
เนื้อเงินอาจารย์ก็สร้างแต่สร้างน้อย
แต่ถ้าเป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินมันมีชนวนมวลสารล้วนๆไง เพราะฉะนั้นเนื้อเจ้าน้ำเงินมันจะดีกว่า แล้วก็สังเกตดูวัตถุมงคลเราที่แพงรองจากทองคำก็คือเนื้อเจ้าน้ำเงิน
อืม อ่าใช่
เพราะว่ากรรมวิธีการสร้างเนื้อเจ้าน้ำเงินมันซับซ้อน ยุ่งยากและซับซ้อนมาก
อืม
แล้วก็พุทธคุณของเนื้อเจ้าน้ำเงินเนี่ย มันหาอะไรลงไปเปรียบยาก
คือยุ่งยากกว่าไงอาจารย์
ยุ่งยากแล้วก็พุทธคุณมันรุนแรง แล้วก็หาคนที่มีเนื้อเจ้าน้ำเงินจริงๆมาสร้างวัตถุมงคลปัจจุบันยังไม่เห็นใครสักคนเลย
อืม เออใช่
ยังไม่เห็นใครทำเลยสักคนมีแต่คุยว่าเนื้อเจ้าน้ำเงินแต่ไม่สามารถบอกที่มาที่ไปของเนื้อโลหะเจ้าน้ำเงินได้
ใช่
แต่โลหะเจ้าน้ำเงินเราเนี่ยรับตกทอดมาจากอาจารย์สีเงิน วัดดอนศาลาพัทลุงจำนวนเยอะเลย
อ๋อ ก็ใส่เขาอ้อมเหมือนกัน
ก็เป็นเนื้อโลหะเจ้าน้ำเงินตำราตาตำราวิชาสายเขาอ้อ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าถามว่าวิชาโชคลาภศิวลีแดนใต้ก็ต้องอันเนี้ย ก็ศิวลีรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์ของพ่อท่านเขียวรุ่นเนี้ย
อันนี้คือพ่อท่านเขียวปลุกเสกให้
คนเดียว
คนเดียวเลย
ไม่มีคนอื่นเสกเลยพ่อท่านเขียวพุทธาภิเษกคนเดียว
ปลุกเสกเดี่ยวเลย
6 ปี
โอ้โห
อยู่กับพ่อท่านเขียว6 ปีตั้งแต่ปี 51 จนถึงปี57เราถึงไปเอากลับมา
โอ้โห โอ้โห
อยู่ที่หัวนอนท่านตลอด
อยู่หัวนอน
6 ปี
หัวนอนเลย
ใช่เพราะว่าท่านจะทำวัดสวดมนต์ไหว้พระปลุกเสกพระอยู่ตรงนี้แหละ อันเนี้ยอยู่ที่ท่าน6
อืม
ปี
โอ้โห
ตั้งลืมอ่ะ รู้อีกทีตอนไปรื้อกุฏิท่านอ่ะ
เจอ
แล้วเจอออกมาอยู่นี่นี่หว่าหาตั้งนานอยู่ไหน
เมื่อกี้แล้วเราก็โชคดีเหมือนกันไปรื้อ
แล้วก็เนี่ยที่เจอมานะอันนี้ก็เป็นดวงดีของ
โต๊ะอาจารย์
สมาชิกในรายการ ไปรื้อวัตถุมงคลที่ร้านพระเครื่องมีตังชั้น2 เพื่อจะมาเรียงแล้วเจอ
ครับ เรียบร้อยเลย
ก็พอดีครับพอเจอปุ๊บจานศิวลีเดี๋ยวก็เลยเล่าให้ฟังโอ้อาจารย์เอาออกรายการเลยบอกมันมีน้อยก็ไม่เป็นไร
ก็มีแค่นี้นะอาจารย์ที่เห็นนะ
มีแค่เนี้ย
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ